สวัสดีครับ เพื่อนๆทุกทุกท่านครับคลิปนี้เฮามา ศึกษานะครับ พระเครื่องนำกัน เปลี่ยนบรรยากาศพี่น้องเนาะมาศึกษาพระเครื่องเมืองไทยด้วยกันกับอ้ายทิดพรคนเก่าครับพี่น้อง อ่าก่อนรับชมกะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพิมพ์คอมเมนต์นะครับ ส่งกำลังใจมาให้อ้ายทิดพรนำเด้อพี่น้องครับ เริ่มสิบเด็นก็คือ ผู้รักผู้ใหญ่นะครับใจดีผู้คอยอุปถัมภ์ ค้ำจุนคลิปของอ้ายทิดพรทุกคลิปนะครับพี่น้อง <coughs> ขออภัยครับ <coughs> ขออภัยครับอากาศเปลี่ยนแปลง อ่าส่งสิเป็นหวัดพี่น้องครับอากาศหนาวนะ ฝนตกตอนนี้เริ่มสิหนาวแล้วพี่น้องครับ ปลายฝนต้นหนาวเมื่อนี้เข้ามา ศึกษาด้วยกันนะครับมาชมพระกุนะครับ พระในตำนาน นี่คือขุนแผนวัดใหญ่ ชัยมงคลครับจังหวัดอยุธยา สันนิษฐานหรือว่าประวัติ สร้างขึ้นในสมัย ของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับ ตอนนั้นมีการออกศึกออกรบ ก็ได้สร้าง พระ ขุนแผนออกมาบ่ว่าจะเป็นกุบันการนะครับ อันนี้ผมบ่ได้ชี้ชัดว่าพระองค์นี้แท้นะครับหรือเก๊นะครับเอามาศึกษานำกัน โปรดใช้วิทยาวิจารณญาณนะครับพี่น้อง อ่าเอาละค่อยก็ได้เป็นวัดนะพี่น้องขออภัยนำโปรดใช้วิจารณญาณในการในการรับชมนะครับ ควรที่จะ คิดพิจารณานะครับพี่น้องครับ พระนี่นะครับ ขุนแผน กุวัดใหญ่ชัยมงคลมีความคล้ายคลึงนะครับกับขุนแผน กุบ้านกาญ แต่ว่ากุบ้านกาญนี่เพิ่นสิเป็น เนื้อดินเผานะครับ แต่ว่าอันนี้ วัดใหญ่ชัยมงคลนี่สิเป็นเนื้อผงนะครับแล้วก็มีเขาเรียกว่าเคลือบ คล้ายๆครับกระเบื้องนะครับพี่น้องก็เห็นกระเบื้องโบสถ์บ่พี่น้องครับขี่ผ่านวัดผ่านว่า อันเหลี่ยมมากๆมากๆครับพี่น้องครับเห็นบ่ครับพี่น้องครับความสวยงดงาม อ่า อ่าเพราะว่า พระมหาเถรคันจ่องนะครับที่เป็นพระอาจารย์ของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับเป็นผู้ สร้างขึ้นมา แจกเหล่าทหารเพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการออกรบครับอันนี้เป็นสีขาวนะครับออกขาวๆนวลๆ นะครับสีสีแต่ว่าลงหลักปิดทอง มีคราบกรุนะพี่น้องครับนะฮะมีคราบกรุด้วยความสวยงามเลยเห็นไหมครับรอยนิ้วมือนะครับ ด้านหลังจะมีรอยนิ้วมือนะฮะผมขยายให้เบิ่งเห็นไหมฮะ นะครับแต่ว่าเปิดกระทาหลักเนาะ ปิดทองลงกรุนะครับพี่น้องครับ นะฮะ สวยงามมากนะครับ เป็นพุทธศาสนาของพระพุทธนะครับปางม่านทวีชัยนะครับพี่น้อง อ่า นางบมิฐานเนาะพี่น้องเนาะเห็นไหมครับความสวยงาม นี่ครับ คล้ายกับคณาเนี่ยจะเป็นคล้ายๆกับกระเบื้องโบสถ์นะพี่น้องครับเคลือบ สวยงามมากเลยนะครับพี่น้องครับ พุทธคุณกะเด่นไปทั้ง เมตตา มหายมเมตตามหาเสน่ห์ คงกระพันชาตรีนะครับพี่น้องครับ แคล้วคลาดนะพี่น้องเด้อเพิ่นว่า คงกระพันชาตรีแคล้วคลาด อ่าโภคทรัพย์ค้าขายร่ำรวยก็ว่ากันไปพี่น้องเนาะอืม ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นบอกให้ฟังนะครับดูความสวยงดงามด้านข้างๆนะครับเป็นเป็นร้อยลักพี่น้องครับเห็นไหมฮะ นะฮะลงรักนะครับ แห่งสนิทพี่น้องครับสวยงามมากแล้วก็มี อ่านี่เป็นพระ มูลมั่งนะครับเก็บเอาไว้อืมนะฮะเอามาให้ชมกันนะฮะ เบิ่งปากนะฮะหรือว่า ปากของเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะบอกภาษาบ้านเฮาเนาะคล้ายๆกับกล้วยเห็นไหมครับเหมือนกับกล้วยเห็นไหมฮะ คิ้วนะครับเหมือนกับ จีนนะฮะเหมือนกับคนจีนเขาว่า ผู้แก่บอกผู้เฮ็ดนี่เขาว่าเป็นคนจีนว่าซั่นเพราะสมัยนั้นมีอ่าเหตุการณ์ค้าก็มีประเทศจีนนะครับ ก็เลยได้ลักได้นั่นได้กาวิทยาการนะครับมาจากประเทศจีนในการ ทำพระเครื่องตรงนี้ให้คล้ายๆกับสังคโลก อ่าเข้าใจว่าพี่น้องครับ อ่าที่ว่าให้เฮ็ดเป็นถ้วยเป็นซ้ำนะพี่น้องครับเป็นกระเบื้องนะก็เลยเอาสูตรนี้มาเฮ็ดแต่ว่า ตรงนี้จะเป็นผงนะฮะเป็นผงสีขาว นะครับเป็นผงพุทธคุณอิทิเจปัทมังผงอิทิเจปัทมังผงตรีสักสิงเห ผงมหาราชอ่า ผงพุทธคุณอย่างพวกนี้นะครับอืม ก็ว่ากันไปนะพี่น้องเนาะบ่ได้อยู่ในเหตุการณ์ นะฮะคลิปนี้เขาก็นำ ของหายากไม่กันชมพี่น้องครับนะฮะ แต่ว่า พุทธศาสนาทั้งสี่ สีคล้ายๆกับพระพุทธพระพุทธชินราชนะครับ ที่ประดิษฐานที่พิษณุโลกนะครับจังหวัดพิษณุโลกนะฮะ ข่อยก็บ่ผิดบ่ถือกับพี่น้องเด้อ อัน เป็นวัดพี่น้องหายใจบ่ค่อยออก สวยงามมากนะฮะกับ พระขุนแผนกรุวัดใหญ่ชัยมงคลนะครับ ขอบคุณนะครับพี่ที่เพื่อนๆนะครับเข้ามาติดตามรับชมนะครับมาให้กำลังใจ นะฮะ ชมจนจบนะครับกับคลิปนี้พระขุนแผน วัดใหญ่ชัยมงคลนะครับจังหวัดอยุธยานะครับขอบคุณไปถึงนะครับผู้รักผู้ใหญ่ใจดีนะครับผู้ค่อยอุปถัมภ์คลิปอาทิตย์พรคนเก่านะครับ กับพระเครื่องวัดใหญ่ชัยมงคลที่มีอายุนะครับ สี่ถึงห้าร้อย ปีแต่ว่าคลิปนี้เราบอกว่าเราไม่การันตีว่าพระองค์นี้แท้หรือเก๊ให้พี่น้องป้องไปนะครับพิจารณาเอาเองครับคลิปนี้มีสำนีครับเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวพอกันไหมนะครับ ขอให้ทุกท่านจะมีแต่ความสุข สมมาตรปรารถนาทุกๆท่านสวัสดีครับ